หนุ่มคนนี้ครับเขามาเล่าครับเขาบอกว่าเขาอะได้ยินเสียงแมวนะแต่พยายามหานะครับหาไงหาไม่เจอก็เลยแบบเออเอายังไงดีนะเฮ้ยงั้นฝากเพื่อนดีกว่าเพื่อนไปหาให้เราหน่อย
อืม อืม
ถ้าเพื่อนหาเจอเดี๋ยวเราให้ไก่อยากรู้ไหมเพื่อนเขาเป็นใคร
ใครอะ
เชิญพบกับชาโคฮะ
โอ้ ถ้าหาแมวเจออะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อไก่ให้กินเลย ไปเร็วเร็วหาแมว ไหน ดูดิ อะไรหาอะไร เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
ชาโคหาเจอครับสุดท้ายได้ไก่ไปตามที่เขาสัญญาเอาไว้
ค่ะ